สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวัน ในซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต กับแนวทางที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ได้ในทุกช่วงตอนของการดำเนินชีวิตครับ วันนี้เสนอเรื่อง ชีวิตจะก้าวไกล ถ้าเลิกคิดว่ารู้แล้วทุกสิ่ง เริ่มเรียนรู้ทุกอย่าง ผู้ฟังทุกท่านครับ เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคม เราคงเคยเห็นคนชอบ อวดรู้ มีหลายๆคน ชอบแสดงออก เขาเหล่านั้นผิดไหมก็ไม่นะครับ คนที่ชอบแสดงออกถือว่าเป็นคนที่มีจิตอาสา เป็นคน extrovert นะครับอยากช่วยเหลือสังคมอยากแสดงออก แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีผู้คนมากมายนั้นชอบอวดรู้ในทุกเรื่องนะครับ ในบางช่วงตอนก็ถือว่าเป็นอันตราย ซึ่งในธรรมชาติของความเป็นมนุษย์และโดยปกติของความเป็นคนธรรมดาสามัญ มีสิ่งหนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้นจากความรู้สึก ขออนุญาตวงเล็บนะฮะเป็นบางคนนั่นก็คือเขาคิดว่าตัวเองนั้นรู้แล้ว ในหลายๆ ครั้งหลายๆ องค์กรจัดให้มีการเรียนการสอนการอบรมการฝึกพัฒนาบุคลากร จะมีคนบางกลุ่มบางประเภทเขาจะบอกว่าอ๋อรู้แล้ว เชิญประชุมโอ้ยรู้แล้ว ซึ่งบุคคลแบบนี้นะฮะในแวดวงของการฝึกอบรมเขาจะบอกว่าเป็นบุคคลที่เป็นน้ำเต็มแก้ว ความหมายของคำว่าน้ำเต็มแก้วผู้ฟังทุกท่านเราได้ยินเรื่องนี้มานานมากถูกต้องไหมฮะเรานึกภาพว่าแก้วน้ำที่มีน้ำเต็มนั่นก็คือไม่รับน้ำอะไรอีกแล้วฉันน้ำเต็มแก้วก็คือมีน้ำแล้ว แต่ผู้ที่เป็นใหญ่และผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดทั้งชีวิต เขาพร้อมที่จะรับน้ำแห่งความรู้น้ำแห่งโอกาสน้ำแห่งความเจริญเนี่ยเทและไหลรินออกมาจากภายนอก ดังนั้นบุคคลที่ทำตัวเป็นแก้วที่มีน้ำอยู่ครึ่งแก้วอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจึงได้เปรียบทางสังคมมีโอกาสได้รับสิ่งใหม่ๆมีโอกาสที่จะรับการพัฒนาและแน่นอนครับคนเหล่านี้เป็นที่ปรารถนาของทุกองค์กรการเป็นคนไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว ในหลายๆ ครั้งมีคนที่พูดคำว่ารู้แล้วนะครับภายหลังมาก็บอกว่าโอ้รู้งี้ จึงน่าสงสารและน่าเห็นใจขอย้ำนะครับว่าเขาไม่ผิด สาเหตุที่มีความคิดเช่นนี้ก็เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนเราไม่ชอบที่จะให้ใครมาสอนมาบอกกล่าว คนเราไม่ชอบในสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรใหม่ๆให้กับตนเอง ถ้าจุดนี้นะฮะตามหลักการเขาก็บอกว่าเป็นคนที่มีอีโก้นะฮะในภาษาอังกฤษถ้าภาษาทางด้านของทางศาสนาพุทธก็คือเป็นคนที่มีอัตตานะครับยึดมั่นถือมั่นเอาตัวเองเป็นใหญ่ไม่อยากจะเดินตามใครไม่อยากให้ใครมาสอนมาสั่งนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดหรือ mindset ล้วนๆแต่ก็มีนะครับแต่ก็มีอีกหลายหลายคนที่หันมามุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองในทุกวิชาชีพ โดยเลิกคิดว่าตัวเองรู้แล้ว แต่หันมาเริ่มต้นในการเรียนรู้ในทุกๆอย่างเลยที่สร้างสรรค์ก่อให้เกิดผลประโยชน์ทั้งต่อตัวเขาเองครอบครัวของเขาวิชาชีพชุมชนและก็สังคม ผลเสียของการคิดว่ารู้แล้วนั้นก็มีนะฮะรู้แล้ว ที่เห็นชัดๆเลยก็คือส่วนใหญ่ไม่มีความก้าวหน้า ชีวิตก็ไม่ได้มีสีสันอะไรนะครับเพราะว่ามันมาจากจิตใจของเขาที่เขาคิดว่ารู้แล้วไม่จำเป็นต้องเติมอะไรอีก แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือสังคมที่คับแคบ ไม่มีเสน่ห์ฮะคนที่คิดว่าตัวเองรู้แล้วเพราะว่าคำพูดของเขาจะเชื่อดเฉือนผู้ฟัง ใครมาเชิญชวนไปเรียนรู้อะไรอบรมอะไรโอ้ยรู้แล้วเรียนทำไมเสียเวลาเขาเป็นใครมาสอนฉันอะไรต่างๆมากมายทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันครับสิ่งที่ตามมาแน่ๆคือปราศจากโอกาสครับ ในหลายๆครั้งที่คำพูดของคนบางคนตัวหนังสือในช่วงตอนบางประโยคของหนังสือในห้องสมุด อาจจะสร้างโอกาสให้กับมนุษย์และเปลี่ยนแปลงและพลิกชีวิตได้ แต่คนที่คิดว่าตัวเองนั้นรู้แล้วนะครับปราศจากโอกาสแน่นอนเพราะว่าเขาไม่เปิดรับอะไรนะฮะไม่ยอมรับอะไร ชีวิตก็จะย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิมนะฮะเคยเป็นยังไงก็อยู่อย่างนั้นเคยใช้ชีวิตยังไงอยู่อย่างนั้นขอย้ำนะครับว่าไม่ผิด แต่สงสารแล้วก็เสียดายโอกาส บุคคลในลักษณะแบบนี้ยึดติดกรอบที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงในภาษาอังกฤษก็คือ fixed mindset นะครับเป็นคนที่ยึดติดนะครับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นแหละน่าเสียดายนะครับ ในขณะเดียวกัน นะครับเขาบอกว่า เขาบอกคนเราเนี่ยถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับแล้วไม่รับเอาไว้ สิ่งที่ตามมาคือน่าเสียดาย คนหลายๆคนไม่ทราบว่าตัวเองมีโอกาส คนหลายๆคนนั้นปล่อยโอกาส การที่มนุษย์เราเนี่ยพลาดสิ่งดีๆที่ควรจะได้รับรู้อยู่ตลอดเวลามูลเหตุและสาเหตุมาจากคำว่ารู้แล้วนะครับ ทีนี้ผลดีที่ได้รับจากการเรียนรู้ในทุกๆอย่างเลยนั่นก็คือ บุคคลเหล่านั้นจะมีชีวิตที่ก้าวหน้าและสดใส เขาจะเกิดมีองค์ความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ สิ่งที่ตามมาคือสังคมที่กว้างใหญ่ที่ได้พบเจอ เขาจะมีโอกาสเจริญเติบโตและมีเสน่ห์ต่อผู้คน แน่นอนครับผู้ที่มาพบเห็นนะเจอคนที่อ่อนน้อมชอบศึกษาเรียนรู้พร้อมจดพร้อมบันทึก มีการตั้งคำถามแล้วตั้งใจฟังนะครับดวงตาเป็นประกายเบิกกว้างใครต่อใครก็อยากจะแบ่งปันอยากจะส่งมอบให้ครับเพราะเขามีเสน่ห์ แน่นอนครับคนที่ชอบเรียนรู้ย่อมสร้างฐานะความเป็นอยู่ได้ดีขึ้น สามารถสร้างคุณค่าและมูลค่าให้กับตัวเองแล้วก็สังคมได้ตลอดเวลา เป็นผู้ที่มีความเพียบพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงในภาษาอังกฤษก็คือ growth mindset นะครับ ดังนั้นทุกท่านครับ การที่เรานะครับหลีกเลี่ยงไม่พูดคำว่ารู้งี้รู้อย่างนี้นะฮะคนที่หลีกเลี่ยงแบบนี้ครับเขาได้เปรียบจริงๆนะ เราไม่อยากจะพูดคำว่ารู้อย่างนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงคำว่ารู้แล้ว ในขณะเดียวกันก็ต้องบริหารเวลาอย่างมีความสุข ด้วยการเริ่มเรียนรู้ทุกสรรพสิ่งในจักรวาล มีครูบาอาจารย์เขาบอกว่ามนุษย์บนโลกใบนี้ คนทุกคนคือครูนั่นหมายถึงว่าเราพบใครก็แล้วแต่เขาก็คือครูในชีวิตของเราอยู่ที่มุมมองกับวิธีคิด สถานที่ทุกสถานที่คือโรงเรียนก็คือหมายถึงว่าทุกที่เนี่ยเป็นโรงเรียนไม่จำเป็นต้องไปสถานศึกษานะครับสวนสาธารณะตลาดห้างร้านลำคลองรถโดยสารน่ะมันก็เป็นโรงเรียนของชีวิตของเราได้เพราะว่าเรามองเราเห็นอะไร เราเจอเราคิดอย่างไร เราเจอสถานการณ์ข้างหน้าเรามีแนวคิดแบบไหน การที่เราอยากจะมีชีวิตก้าวไกลแล้วเราบริหารจัดการความรู้สึกของเราได้เรารักเรียนรู้ชีวิตย่อมรุ่งเรืองครับ การขีดเขียนการรับฟังการตั้งคำถามการเปิดหัวใจ การพบผู้คนการให้เกียรติการให้ความสำคัญจากนั้นสร้างมิตรภาพให้แน่นแฟ้นรักษาสัมพันธภาพให้เกิดความต่อเนื่องมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโอกาสเป็นเรื่องที่น่าท้าทาย ไม่มองอะไรก็เป็นประเด็นเป็นปัญหาเจออะไรก็โวยวายไม่ชอบแสดงออกอย่างรุนแรงแบบนี้น่าเสียดายมากๆเลยครับดังนั้นครับในวันนี้ ตรงกับวันที่ 26 กันยายน 2564 ในหัวข้อชีวิตจะก้าวไกลถ้าเลิกคิดว่ารู้แล้วทุกสิ่งเริ่มเรียนรู้ทุกอย่างก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่จะส่งมอบให้กับผู้คนในสังคมไทยของเรา สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ได้ปวารณาตัวปวารณาตนได้ขอทำตัวเป็นจิตอาสาที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมไม่ว่าจะเป็นแนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำนะครับการเป็นที่ปรึกษาการเป็นจิตอาสาการทำ CSR ให้กับสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาและผู้คนทั่วๆไปเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่จะสร้างสรรค์แล้วก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของผู้คนทุกท่านครับเรื่องราวแบบนี้หากมีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนในสังคมโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบ่งปันเรื่องราวดีๆร่วมกันนะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกในการดำเนินชีวิตขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้มั่งมีสีสุขครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ทุกเช้าจะเป็นคลิปเสียงสั้นๆ3นาทีนะครับเป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าช่วงบ่ายแบบนี้นะครับทุกครั้งที่ออกมาก็จะเป็นเรื่องราวเป็นหนังสือเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะมีเนื้อหาสาระผูกพันกันอย่างต่อเนื่องและนี่คือสิ่งดีที่เราอยากจะส่งมอบอยู่ตลอดเวลาครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ